จงสื่อสารกับพระเจ้าตลอดเวลา ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ เมื่อใดที่มีปัญหาและต้องการทำอะไรให้พูดคุยสนทนากับพระเจ้า บางคนถามว่า ผมคุยกับพระเจ้าแล้ว ท่านไม่เห็นตอบอะไรผมเลย เหมือนผมคุยอยู่ฝ่ายเดียว นั่นแหละถูกแล้วลูก การที่คุณคุยอะไรกับพระเจ้า ท่านได้ยินคุณทุกคำพูด แล้วที่คุณบอกว่าท่านไม่ตอบคุณเลยนั้น มันไม่จริง ท่านตอบกลับมาหาหลากหลายในเสียงในหัว ตัวเลข และสุดท้ายเลย หากคุณไม่ได้ยินท่านจริงๆ ท่านตอบด้วยความรัก ที่ดีที่สุด คือการรับฟังคุณ เพราะความรักที่ดีที่สุด คือการรับฟัง หรือหาคนที่เข้าใจ ท่านตอบรับคุณด้วยความรับฟัง และเข้าใจคุณ ไม่ว่าคุณจะเลวแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดแค่ไหน หากคุณสำนึกผิด และกำลังเศร้าโศกเสียใจ คุณพูดคุยกับท่าน ท่านได้ยินเสมอ เพราะรักจึงรับฟัง ผู้ที่รักคนอื่นก็คือการรับฟัง และสุดท้าย ทุกคนคงไม่ต้องการอะไรมาก แค่ใครคนใดคนหนึ่งที่รับฟังคุณใช่ไหมล่ะ ในแง่ของพระเจ้า ท่านรักและให้อภัยพวกเราเสมอ หากคุณรู้สึกสำนึกถึงแม้คนในโลกนี้จะไม่ให้อภัยคุณในความบาป ทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมกับบาป จึงต้องเวียนว่ายด้วยความไม่รู้ จึงกระทำความผิดก่อนจะเริ่มถูกนั่นแหละ มันถูกต้องแล้ว พวกเราจะต้องบาปก่อนที่จะบริสุทธิ์ เพียงแค่คุณให้อภัยตัวเองและสำนึกก่อน และถวายยาแพรกให้กับท่าน เพื่อเป็นการสำนึกในผิดบาป มันไม่ง่ายเลย ที่คุณจะคุ้นเคยกับพระเจ้า แต่หากคุณไม่เริ่มสนทนากับท่านตอนนี้ คุณก็ไม่มีทางจะสัมผัสความมีอยู่ของท่าน เพราะท่านจะต้องแน่ใจก่อนว่า คุณทุกคนปรารถนาอยากจะรู้จักท่านจริงๆหรือเปล่า ท่านจึงทำแบบทดสอบต่างๆ เพื่อจะดูว่าผู้ศรัทธาต้องการพ่อจริงๆ หรือต้องการสิ่งอื่น และพระเป็นเจ้าก็จะไม่คุยกับคุณจนกว่า คุณจะไม่มีความปรารถนาอื่นซ่อนอยู่ในใจของคุณ ทุกสิ่งที่ถูกสร้างมา หรือสิ่งที่มนุษย์เห็นล้วนเป็นแบบทดสอบของมนุษย์ โดยการขัดเกลาพวกเราในโลกแห่งนี้ นั่นคือความลับทั้งหมดในเกมของจักรวาล พระองค์ผู้ทรงสร้างเรา ความรักของเรา พระองค์ต้องการให้เรา รักแบบเดียวที่ท่านเป็น คือ รักแบบไร้เงื่อนไข ไม่หวังผล พวกเรา เป็นพระเจ้า พวกเรา คือส่วนหนึ่งของพระองค์ มันจึงเป็นธรรมดา ที่เรา จะไม่รักพระองค์ และไม่รักใคร นอกจากรักตัวเอง แต่ท่าน ต้องการให้มนุษย์ทุกคน ที่อาสามา นั้นมาเรียนรู้ มาเติมความรู้ความรัก ในมุมมองที่ท่านไม่เห็น หรือ สิ่งต่างๆ เพื่อเพิ่มเติมความรัก คือเหล่าลูกๆของท่าน ที่จะมอบให้เป็นการเชื่อมโยงสายใยพลังงานสัมพันธ์นี้ มีหลายคนที่มองว่า พระองค์ เป็นสิ่งที่ไม่มีจริง และไม่มีใครสร้างพวกเรา เพราะเขามองถึงเรื่องกายภาพ และเป็นสิ่งที่มนุษย์จินตนาการขึ้นมาเอง เพื่อหลอกคนโง่ หรือเอามาใช้เป็นเครื่องมือ ทางศาสนาทางกดขี่หรืออะไรก็แล้วตามที แต่แท้จริง พระเจ้านั้นคือจิตสำนึก พระเจ้าคือพลังงาน พระเจ้าคือเวลา และแรงสั่นสะเทือน พระองค์ พูดตลอดเวลาในเสียงจักรวาล ที่เป็นแรงสั่นสะเทือน คล้ายคำว่าโอมในจักรวาลตลอด แรงสั่นสะเทือนในจักรวาลยังสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาตอนนี้นั่นแหละคือเสียงของท่าน ระบบการสื่อสารของเราตั้งหาก ที่มันบกพร่อง เหมือนโทรศัพท์ ที่ไม่รู้ว่าปลายทางจะติดต่อได้เบอร์โทรอะไร พ่อ เรียกหาเราตลอด และพยายามสื่อสารเรา แต่เรา ไม่รู้ และเราไม่ได้ยิน เพราะเรามืดบอด และปิดกั้น บางครั้ง หากคุณอธิษฐานเพียงพอและแรงสั่นสะเทือน หรือมีจิตนึกถึงท่านอันแรงกล้า ท่านก็จะตอบรับคุณด้วยสิ่งต่างๆโดยใช้เสียงแบบในลำคอ อุปมาเหมือนเราอยู่ในท้องของท่านและร่างกายของท่าน ท่านจะทำการโต้ตอบบอกคุณด้วยลมหรือสิ่งต่างๆที่คุณเรียกว่า ธรรมชาตินั่นเอง มันถูกต้องแล้ว พ่อ บางครั้ง ท่านก็บอกเราด้วยสายฝน ก็เพราะพ่อก็คือธรรมชาติที่มีจิตใจ ที่เรียกว่าปรมาตมัน พ่อเฝ้าดูพวกลูกๆทุกคนในจักรวาลอย่างเงียบๆหากคุณไม่ตะโกนร้องให้เหมือนเด็กทารก เพื่อเรียกขานท่าน พ่อหรือแม่ ของคุณ ก็คงจะไม่เข้ามาอุ้มคุณให้หายร้อง ผู้ใด ที่บอกว่าพระเป็นเจ้าไม่มีจริง ก็เหมือนเด็กคนนั้น ที่ไม่ต้องการพ่อ และไม่ร้องให้ออกมาดังๆให้พ่อแม่จะต้องรีบมาอุ้มคุณ หากลูก อหังการหรือทำตัวอวดเก่ง และไม่ต้องการคำปลอบใจของพ่ออีกแล้ว ลูกก็ไม่มีทางจะสัมผัสความเป็นอยู่ของพ่อได้ หากคุณ ต้องการรู้จักพระเป็นเจ้า คุณต้องทำตัวเหมือนเด็กน้อยที่ร้องไห้เรียกหาพ่อแม่ของคุณทุกครั้งที่คุณมองไม่เห็นเขาเมื่อยามตื่น และ ต้องการ พ่อแม่ทุกครั้งที่คนต้องการอาหารและนม เพราะหากคุณไม่กลับตัวเป็นเด็กอีกครั้งแปลว่า เราทุกคน ก็จะไกลห่างจากท่านขึ้นไปทุกที และไม่สามารถกลับบ้านได้ หากคุณ อยากจะเจอท่าน คุณก็อย่าหยุดร้องไห้ และเรียกหาท่าน จงร้องไห้จนกว่าพ่อแม่คุณจะมา เสียงเด็กน้อย นั้นไม่มีใครทนได้หรอกนะ ทุกคนจะสงสารคุณ หากคุณเป็นพ่อแม่เขา หรือคุณคือ คนที่เป็นมนุษย์ นอกจากคุณจะเป็นคนที่มืดบอด และรักตัวเองและเห็นแก่ตัวจริงๆคุณจึงรำคาญเสียงเด็กร้องไห้ ทั้งๆที่มันน่าสงสาร และอยากเข้าไปปลอบให้หายร้อง สรุติของพราหมณ์ฤาษี ที่ได้พบเจอพระเป็นเจ้า เขาบอกว่า หากผู้ที่ศรัทธาพระเจ้า พยายามเรียกหาท่านทุกวินาที และร้องไห้ตลอด อย่างเอาจริงจังนะ ไม่ใช่แค่วันเดียว แต่เป็นทุกวัน เป็นอาทิตย์ เป็นเดือน แรงอธิษฐาน อย่างเข้มข้นและศรัทธาและภักดี และพูดคุย และเรียกร้อง คุณจะได้พบพระองค์แน่นอน ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความฝัน หรือสิ่งต่างๆท่านจะทำให้คุณรู้ และการตอบรับ และการสัมผัสพบเจอของท่าน นั่น ต้องเป็นเรื่องจริงแน่นอน เพราะอะไร เพราะฮินดู ก็ยังมีคนศรัทธาต่อพระเจ้าอยู่ตลอด และจำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และตัวผมเอง ก็ไม่มีทางที่หยุดศรัทธาท่าน ผมจึงไม่บอกคุณว่าผม พบเจอท่านแบบไหน สิ่งเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นกับผู้ศรัทธา และคนที่นับถือฮินดู และสุดท้ายผมขอหวังว่า ทุกคนจะเข้าใจพวกเรา ทุกคนที่รักพระองค์มาก ขึ้นสักหน่อย ว่าพวกเรามีอิสระ เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นทาสแต่เรารู้สึกอิสระ และเรารู้สึกดี และเรารู้สึกพอใจ ที่หลอมรวมกับธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง และไม่มีทางเลิกศรัทธาท่าน ขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนพวกเรานะ